Σαν από τις πρωί στα γερά.
แชร์
It's
I like
Yeah, I legit
Signal, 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 signal.
โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
Backwash.
คือตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเสียงตัวเองเนี่ยจะดังสู้เสียงข้างนอกได้หรือเปล่านะคะ
Backwash.
โอเค น่าจะได้ยินชัดเจนกันเนาะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ใครว่างเข้ามาคุยกันได้นะคะ ไม่แน่ใจว่า9โมงเช้าเนี่ยทำงานกันหรือเปล่าหรือว่า work from home กัน ก็ตอนนี้ทับทิมอยู่หาดใหญ่นะคะหาดใหญ่มีเคสโควิดเพิ่ม ก็เดี๋ยว คือตอนนี้ทับทิมอยู่บ้านพักกับอาสาสมัครต่างชาติเนาะอยู่กันประมาณ5คนก็มีต่างชาติ4คนแล้วก็ทับทิมอยู่คนหนึ่งซึ่งเวลาเนี้ยจะเป็นเวลาที่เขาจะตื่นนอนกันเดี๋ยวเขาจะเดินลงมาแล้วก็ เดี๋ยวต้อง <laughs> เสียงเบาไปเหรอคะ ได้ยินเสียงทับทิมชัดไหม คือเนี่ยเอาไมค์จ่อปากแล้ว เสียงมีแค่นี้จริงๆเจ็บคอคือตอนนี้คือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเพราะว่าพูดมากหรือติดติดเชื้อโรคหรือยังก็ยังไม่รู้เลยเพราะแต่เจ็บคอมา3-4วันละแต่ก็ไม่มีอาการแบบ ไข้ไอน้ำมูกไหลหรืออะไรอย่างงี้ไม่มีนะมีแค่เจ็บคอรู้สึกว่าตัวเองพูดมาก ถ้าได้ยินไม่ชัดบอกได้นะคะ มีใคร work from home กันบ้างไหมช่วงนี้โดนให้ทำงานที่บ้านไหมคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ไวรัสอะก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเนาะไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่าธรรมชาติหรือเปล่าแต่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราแบบควบคุมได้ยาก ที่ เขาเหมือนกับว่าเป็นการแบบ คัดเลือกจากธรรมชาติว่า ใครคือผู้อยู่รอดอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงก็ส่งผลกระทบไปกับธุรกิจต่างๆด้วย เสียงชัดแล้วเนาะ ก็นั่นแหละหลายบริษัทเนาะหลายองค์กรที่ให้พนักงานทำงานที่บ้านเริ่มให้พนักงานทำงานจากที่บ้านส่งผลอะไรบ้างส่งผล ถึง ทำให้บริษัทเนี่ยลดต้นทุนถูกไหมลดต้นทุนแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องไวรัสด้วยและรวมไปถึงว่าบริษัทเนี่ยสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตำแหน่งงานไหนที่เขาจำเป็นจริงๆเขาจำเป็นต้องมีพนักงานจริงๆหรือไม่จำเป็นเลยให้พนักงานทำงานที่บ้านหรือว่าตำแหน่งไหนที่แบบสามารถ ลดคนจากสองคนทำงานให้เหลือคนเดียวหนึ่งงานเอ้ยเดี๋ยวกันนะ คนสองคนแล้วใช้คนคนเดียวทำงานสองงานได้อะไรแบบเนี้ยหรือบางตำแหน่งที่แบบไม่ได้ต้องการเลยก็มีอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลถึงธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะส่งผลถึงเราหลายๆคนเนาะที่ทำงานที่แบบ อาจจะเป็นงานทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็น skill เฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้อง เตรียมใจยอมรับปัญหาแล้วก็พัฒนาตัวเองหาทางแก้ไขกันเนาะหาทางแบบพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตของเรากันนะคะ อุ้ยเสียงดังมากเลย เขาตัดหญ้า โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะเรื่องปัญหาของโควิด10โควิด -19 นะคะไวรัสโคโรนาของเราเปลี่ยนชื่อแล้ว เรามาคุยกันเรื่อง ปัญหาที่ส่งผลถึง การทำ dropship กันนะคะ ช่วงนี้มีแต่คนถามเข้ามาว่า เริ่มธุรกิจ dropship ช่วงนี้ดีไหม เป็นช่วงเวลาที่ดีไหมในการเริ่ม แล้วก็ทางจีนส่งของได้ไหมส่งของหรือยังนะคะเนี่ยหลายคนถามกันเข้ามา ก็มาคุยกันเรื่อง สาเหตุแล้วก็ปัญหากันก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่มีหลักๆตอนนี้ก็คือว่าอาจจะส่งของช้าใช่ไหมแล้วก็สินค้าอาจจะมีราคาสูงขึ้นบางคนที่แบบมีออเดอร์มาแล้วกลับไปเช็ค ใน aliexpress อีกทีหนึ่งคือออเดอร์มันราคามัน double ขึ้นมาถูกปะจากที่ตอนแรกมันอาจจะลด 40%เขาก็แบบไม่ได้ลดละราคาเต็มละอะไรประมาณเนี้ย หรือบางทีคุณภาพสินค้าอาจจะแย่ลงก็มีเนาะแล้วก็มีแบบพวกค่าส่งแพงขึ้นเนาะ ทำไมล่ะ เพราะว่า ไวรัสเนี่ยมาจากอู่ฮั่นถูกไหมจริงๆแล้วตอนนี้มันดีขึ้นสถานการณ์ในจีนดีขึ้นเกือบ 100%พูดมันก็ยังมีคนติดเชื้ออยู่แหละก็แต่คือดีขึ้นคือคนกลับไปทำงานเยอะมากๆแล้วแต่ว่าคนงานที่ มาจากอู่ฮั่นบางคนก็ยังไม่กลับไปทำงานนะคะโรงงานที่อยู่ในอู่ฮั่นบางทีก็ยังไม่เปิดนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ยังคง lack of เขาเรียกว่าอะไรอะขาดแคลนอยู่ ทีนี้พอคนไม่กลับมาทำงานหรือว่าโรงงานกระบวนการผลิตเนี่ยไม่100%มันก็ทำให้การผลิตเนี่ยมันช้าลง ของก็เลยส่งช้าด้วยแล้วก็ประสิทธิภาพคุณภาพของสินค้าก็อาจจะแย่ลงด้วยเพราะว่าเขาต้องเร่งผลิตและคนงานก็ไม่พออะไรประมาณนี้นะคะรวมไปถึงการส่งของยากขึ้นก็ด้วยเนื่องจากว่ามีปิดประเทศกันเยอะมี flight บินน้อย flight บินก็ flight โดยสารน่ะผู้โดยสารอาจจะน้อยลงแล้วก็เหลือแต่ flight cargo ที่เขาส่งของอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ส่งของช้าแล้วก็ค่าส่งแพงขึ้นนะคะ ก็อย่างที่หลายคนอาจจะเห็นกันอยู่แต่ถามว่า ช่วงนี้เริ่มดีไหม ลองพิจารณาตัวเองเนาะในไทยก็ได้ผลกระทบจากการที่แบบเราค่อนข้างที่จะ มีคน บริษัทให้ work from home ถูกไหมบางทีปิดเมือง กักตุนอาหารอยู่บ้านเฉยๆกักตัวเอง14วันอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเราทำอะไรอยู่บ้าน ถูกปะเราทำอะไรอยู่บ้านทำอะไรไม่ได้เลยเบื่อมากบางคนที่เป็นเขาเรียกว่าคนที่เป็น extrovert อะคนที่ชอบออกไปไหนมาไหนออกไปพบปะผู้คนอะไรเงี้ยอยู่ไม่ได้นะอย่างทัพทีมอะอยู่ไม่ได้ทัพทีมถึงมาที่นี่ <laughs> บางคนที่เป็น introvert ที่เขาแบบชอบอยู่เงียบๆเก็บตัวรักสันโดษเขาก็อาจจะอยู่ได้ก็ได้มีหนังสือเล่มเดียวเขาก็อาจจะอยู่ได้อะไรเงี้ย นั่งดูหนังดู Netflix ไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถามว่ามันดีไหมก็คือว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนอยู่บ้าน คนก็จะ เริ่มที่จะ ทำอะไรออนไลน์มากขึ้น ก็คือช้อปปิ้งออนไลน์นั่นเอง แม้แต่จะสั่งของสั่งกับข้าว หรือไม่ก็สั่งของจาก บิ๊กซีโลตัสเซเว่นอะไรเงี้ย ก็มีบริการส่งหมดแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันมาตอบโจทย์พวกนี้หมดเลย คือจริงๆมันมีมานานแล้ว แต่ว่า เรายังไม่คุ้นชินกับมัน สถานการณ์ตัวเนี้ยบีบบังคับให้คนหันมาใช้บริการออนไลน์มากขึ้น นั่นแหละ มันก็เป็นผลดีกับเราที่จะเริ่มธุรกิจออนไลน์นะคะ คือไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยแหละ เป็นทั่วโลกและที่แบบว่าคนก็เริ่มอยู่บ้านกักตัวเองกันมากขึ้น แล้วก็เนี่ยหันมาช้อปปิ้งออนไลน์ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรนั่นเองนะคะ มาถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ว่า ของส่งช้าราคาสูงขึ้นของค่าส่งแพงขึ้นอะไรปัญหาพวกนี้ก่อนเนาะเกี่ยวกับการทำ dropshipping นะคะ แนวทางการแก้ปัญหาแรกเลยเนี่ยคือทำใจยอมรับให้ได้ก่อนว่าปัญหาพวกนี้มันเกิดขึ้นแน่นอน <laughs> ก็ต้องทำใจก่อนไม่งั้นเนี่ยเพราะบางคนน่ะ panic มากนะบางคนมีออเดอร์มาขายได้มีออเดอร์มาแล้วก็ ไปเปิดดูปุ๊บราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นเฮ้ยฉันจะขายต่อดีไหมหรือฉันจะคืนเงินลูกค้าดีอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนแบบ ทักไปหาผู้ผลิตไปหาซัพพลายเออร์แล้วซัพพลายเออร์ไม่ตอบเลยทำยังไงดีอะไรประมาณนี้ค่ะคือทำใจยอมรับก่อนว่าปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นได้แน่นอน แล้วก็มาคิดกันต่อไปว่าจะทำยังไงดีนะคะ อันที่สองที่อยากจะแนะนำเลยคือทักไปคุยกับซัพพลายเออร์เจ้านั้นก่อนไปคุยกับผู้ขายเจ้านั้นก่อนว่าสรุปเนี่ยเขากลับมาทำงานหรือยังเขาส่งของให้เราได้ไหมมีของไหมส่งได้ภายในกี่วันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจนานๆกับเจ้านั้นคือถ้าใครขายของมานานแล้วแล้วก็ซื้อของเจ้านี้ตลอดอะไรแบบเนี้ยลองคุยกับเขาก็ได้ว่าเป็นไงบ้างโรงงานยังผลิตดีอยู่ไหมโรงงานแบบว่า มีขาดแคลนอะไรไหม แล้วก็โรงงานมีแนวโน้มจะปิดตัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ คือถ้าเป็นโรงงานจีนอะโรงงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะแบบขาดทุนแล้วก็อาจจะปิดตัวลงก็ได้นะ มันก็มีเหมือนกัน แต่บางทีอะใน aliexpress ก็ถือว่า ตัวโรงงานจริงๆอะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าผู้ผลิตผู้ขาย เพราะว่าผู้ขายส่วนใหญ่ที่เราไปดึงสินค้าเข้าร้านน่ะเขาเป็นเพียงแค่อารมณ์เหมือนพ่อค้าคนกลางเหมือนเราอะ ถ้าใครหาถ้าใครคุยกับโรงงานโดยตรงได้อะเอออันเนี้ยโอเคลองคุยกับเขาดูนะคะ โอเคหนึ่งก็คือทำใจยอมรับถูกไหมสองก็คือติดต่อซัพพลายเออร์ว่าเขายังโอเคอยู่ไหมเขายังผลิตอยู่ไหมเขายังส่งของให้เราอยู่ไหมนะคะ สามคือถ้าของราคาแพงขึ้นปกติแล้วสมมุติเขาจะเขียนว่าราคาเต็ม100บาทลด50%ขาย50บาทไม่ใช่บาทบาทสิ50ดอลลาร์เออเราก็จะขายกันเราก็จะตั้งราคากันประมาณแบบ สมมุติทุน50ถูกไหมตั้งราคาขายประมาณ100ทีเนี้ยมีคนออเดอร์มาราคาที่เราขายได้100แล้วเรากลับไปดูใน aliexpress มัน100พอดีแล้วทำยังไงดี ง่ายที่สุดเลยคือไปคุยกับซัพพลายเออร์เลยค่ะว่า ขอลดราคาได้ไหมเราเคยเห็นคุณเนี่ยขายราคาที่ไม่ใช่ราคาเต็มแบบเนี้ยขอลดเลยประมาณ 50%ต่อไปก่อนว่าลดประมาณ50%ได้ไหม นั่นแหละ เขาส่วนใหญ่อะบางทีอะมันเป็นในระบบของ aliexpress เองคล้ายๆกับระบบของ Shopee Lazada บ้านเราที่ตั้งค่าเอาไว้ก่อนได้ว่าเราใส่ปุ๊บเหมือนในเว็บเราเลยที่เป็น compare at price แล้วก็ราคาขายจริงถูกไหมแล้วเขาก็มีตั้งระยะเวลาว่า จะขายราคาเนี้ยเหมือนคล้ายๆทำโปรโมชั่นว่าภายใน1สัปดาห์ราคานี้ เพราะฉะนั้นพอมันครบ1สัปดาห์แล้วเขาไม่ได้เข้ามาอัปเดตอะราคามันก็จะเด้งกลับไปราคาเต็ม อันนี้เป็นระบบของเขา เพราะฉะนั้นบางทีเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาอัปเดตทุกสินค้า เราอาจจะเข้าไปคุยกับเขาได้เลยทักเข้าไปได้เลยว่าเราขอราคาที่ถูกกว่านี้ได้ไหมนะคะ เป็นการลดต้นทุนของเราไปด้วยเนาะ รวมไปถึง อันที่4ก็คือถ้าค่าส่งแพงขึ้นทำยังไง ก็นั่นแหละเข้าไปคุยกับเขาเลยค่ะ ไปต่อราคาเขาบอกว่าค่าส่งมันแพงขึ้นเนี่ย มันแพงไปนะลองคุยว่าขอค่าส่งที่ถูกกว่านี้ได้ไหม แต่ที่สำคัญเลยคุยกับเขาว่าส่งทางไหนกันแน่ เพราะว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะส่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรส่งตาม seller method อะที่ใจเย็นๆที่แบบว่าไม่รู้จะถึงวันไหนอะไรแบบเนี้ยก็ลองคิดดูลองพิจารณาดูนะคะ จริงๆอ่ะอยากให้ส่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ e-packet นั่นแหละก็ USPS ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ ถ้าใครขายอเมริกานะ ไปรษณีย์ของอเมริกาทำงานอยู่ รับของจากจีนอยู่ ยกเว้นจากอู่ฮั่นนะคะ แล้วก็เขาปิดบริการ service ที่เขาเรียกว่า Express เขาจะไม่รับของ บริการ Express ก็คือเป็นบริการด่วนอะใครที่ต้องการของด่วนเขาไม่รับแล้ว เขาก็กลัวว่าระยะเวลาไวรัสที่จะอยู่บนสินค้าอาจจะแบบยังไม่หายไปนึกออกปะกลัวแบบจะมีติดเชื้อมาจากสินค้านั้นๆด้วยแหละ ก็เป็นการเผื่อเอาไว้เขาก็เลยแบบไม่รับ Express แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นส่งปกติ 15 วัน 20 วันอะไรอย่างเงี้ยเขายังรับอยู่ เพราะว่า 15 วัน 20 วันน่ะ ของพวกนั้นน่ะไวรัสที่อยู่บนของพวกนั้นน่ะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะผ่านแบบกว่าจากจีนถึงอเมริกาใช้เวลา 15-20 วัน stop ไม่รู้กี่ที่หยุดไม่รู้แบบ2ที่3ที่ว่ากันไปกว่าจะถึงอเมริกา เพราะฉะนั้นไวรัสมันหายไปแล้วเขาก็เลยโอเคนะคะเขายังคงรับของอยู่ ถ้าใครอยากจะใช้บริการขนส่งของเอกชนพวก US UPS หรือ FedEx อะไรอย่างเงี้ย สองเจ้าเนี้ยเขายังส่งด่วนอยู่นะคะ ก็ลองดูว่าลองไปคุยกับผู้ขายว่า ถ้าส่งสองเจ้าเนี้ย จะเสียเงินเท่าไหร่แล้วก็มาคิดกำไรขาดทุนของตัวเองดูแล้วกันเนาะ ที่สำคัญเลยคือเรา ถ้ามันแพงขึ้นจริงๆก็ลองไปคุยกับผู้ขายเขานะคะ ทีนี้มาคุยกันเรื่องหน้าบ้านเราบ้างในเว็บไซต์เราเนี่ย ถ้าเราไม่ชัวร์ว่า ผู้ขายเรา ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าผู้ขายเราอ่ะจะส่งของได้ภายในกี่วัน แล้วก็ลูกค้าจะรอของนานไหม มากกว่า 20 วันไหม มากกว่า 30 วันไหมนะคะ ให้เพิ่มไปใน product description ได้เลยว่าสินค้าเราเป็น pre-order นึกถึงคำว่า pre-order ไหม ก็คือเหมือนกับว่าสั่งของล่วงหน้า ทีเนี้ยถ้าลูกค้าเห็นคำว่า pre-order เขาจะเข้าใจเลยว่าเขาจะรอของนานแน่นอน แล้วถ้าเขายังสั่งก็แสดงว่าเขาโอเค เนี่ยค่ะ ให้เพิ่มคำว่าสินค้านี้เป็น pre-order เข้าไป หรือถ้าใครที่สามารถแก้ไขโค้ดได้คำว่า add to cart หรือ buy it now check out อะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนเป็นคำว่า pre-order ก็ได้นะคะ ถ้าใครทำโค้ดได้นะ อันเนี้ยเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาที่น่าจะ work สุดแล้วสำหรับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ก็คือใส่คำว่า pre-order ไว้ ลูกค้าจะรู้เลยว่าเขารอของนานแน่นอน โอเคไหม แล้วก็จะมีพวก วิธีการแก้ปัญหาที่เคยพูดเอาไว้แล้วนะคะ กับการ หาซัพพลายเออร์ที่ส่งของจากอเมริกาเลย หรือส่งจากประเทศปลายทางที่เราขายเลย ส่วนใหญ่อเมริกาถูกปะก็คือว่าไปหาคนที่ขายในนั้นเลย เป็นบริษัทในนั้นเลยทับทิมก็ทำวิดีโอเอาไว้แล้วนะคะ ใน YouTube ลองไปดูได้ ก็คือ จะมีหลายเจ้าเหมือนกันทั้งใน aliexpress ก็มีที่เขา มีสต็อกอยู่ในอเมริกาอยู่แล้ว หรือซัพพลายเออร์เจ้าอื่นๆในอเมริกาเองที่เขารับ dropship อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องลองมองหาซัพพลายเออร์เหล่านั้นดูนะคะ เป็นทางเลือกก็ใส่เพิ่มสินค้าเข้าไปก็ได้ค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้ลอง Print on Demand ก็คือ POD ต่างๆนะคะ อันเนี้ยก็เป็น หลายคนทำแล้ว work อันนี้ทีมกำลังทำอยู่เหมือนกัน POD เดี๋ยวถ้าทำแล้วได้ผลยังไงจะเอามาบอกนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการสร้างร้านอยู่ แล้วก็หาดีไซเนอร์อยู่ตอนนี้ ตอนนี้ทีมก็หาคนออกแบบให้ที่ตอนก็ยังไม่ถูกใจอยู่ดี <laughs> เพราะว่าออกแบบเองไม่เป็นนะคะ ก็คือนั่นแหละลองทำ POD ดูเพิ่มแอปพลิเคชัน Printful หรือ Printify ก็ได้ ลองเพิ่มในร้านตัวเองนั่นแหละ ออกแบบเองสัก 2-3 อย่าง แล้วก็ เนี่ยเพิ่มเข้าไป เพราะว่า Print on Demand น่ะ ส่วนใหญ่แล้วมีโรงงานอยู่ที่อเมริกา แล้วก็มีโรงงานอยู่ในยุโรปด้วยนะคะ เขาส่งของเร็วมากประมาณ 7 วัน 7-15 วันก็ได้ของแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเนาะ อันนี้ทีมทำวิธีการ ไว้เหมือนกันนะคะ สำหรับ Printful อยู่ใน YouTube นะคะ สอนขั้นตอนการทำไปแล้วเรียบร้อย ลองไปดูได้เนาะ มีคำถามอะไรไหมคะถึงตรงนี้ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องสินค้าเนาะ สินค้าที่อาจจะขายยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ในช่วงของโควิด ก็จะเป็นพวกสินค้าที่เกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆ เพราะว่าคนอยู่แต่ในบ้าน อีเวนต์ต่างๆยกเลิกทั้งหมดนะคะ สินค้าที่เกี่ยวกับ outdoor activity เนาะ ที่จะออกไปทำกิจกรรมกับคนเยอะๆ หรือไม่ก็ออกไปทำกิจ หรือไม่ก็สถานที่ต่างๆอ่ะมันปิดแล้วนะคะ เขาก็ไม่ให้รวมตัวมากกว่า 1,000 คนหรืออะไรอย่างเงี้ย พวก ที่ต้องใช้ที่ต้องไปทำกิจกรรมกับคนอื่นน่ะอาจจะแบบขายยากขึ้นนะคะ แต่อาจจะขายได้แหละเพราะคนอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรเขาก็ช้อปปิ้งออนไลน์กันเนี่ยแหละ ก็อาจจะขายได้แต่ว่าอาจจะได้น้อยลง เนาะสินค้าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก อะไรอะกระเป๋าอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะขายได้น้อยลงนั่นเองนะคะ ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าเป็นเราเองอะเราอยู่บ้านเฉยๆอะเราอยากจะซื้ออะไร มากที่สุดเพราะว่าคนอยู่บ้านเฉยๆคนซื้อของเยอะขึ้นอยู่แล้วนะคะคนซื้อของออนไลน์เยอะขึ้นอยู่แล้วเพราะเขาเบื่อเขาไม่อยากออกไปเจอคนไม่อยากออกไปซื้อของหรือไม่ก็ออกไม่ได้ ทีนี้ เราจะขายอะไรดี สินค้าที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ก็ลองคิดถึงว่าเราอยู่บ้านแล้วเราจำเป็นต้องใช้อะไร ยกเว้นพวกอาหาร ยกเว้นพวกยา ยกเว้นพวกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือ จริงๆหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือขายได้ แต่ว่า ขายได้แล้วขายดีด้วย แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเท่าที่ไม่ค่อยแนะนำพวกหน้ากากอนามัยกับเจลล้างมือก็นึกสภาพถึงว่าโอเคเจลล้างมือเรายังผลิตเองได้เลย บ้านเขาก็ผลิตเองได้เหมือนกัน ส่วนหน้ากากอนามัยเนี่ย คือส่วนใหญ่อะเขาจะสั่งเป็นล็อตใหญ่ และทีเนี้ยเกิดถ้าเขาสั่งล็อตใหญ่ขึ้นมาจริงๆอะแล้วลองนึกว่าเขาสามารถรอของได้ไหม15-20 วันของส่งจากจีน อะไรแบบเนี้ยมันมีความเสี่ยงสูงมากที่คนจะยกเลิกออเดอร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูเนาะบางทีในจีนอาจจะผลิตอาจจะไม่ทันด้วยซ้ำเขาอาจจะผลิตละให้ประชาชนเขาใช้เองหรือผลิตให้ประเทศเพื่อนบ้านมีออเดอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาทำ dropship ให้เรา ก็ไม่แน่ใจก็เสี่ยงอยู่เหมือนกับบ้านเราที่กักตุนหน้ากากกันนะคะ ที่บางทีคนจ่ายเงินไปแล้วเป็นแสนน่ะแต่คนขายเชิดเงินหนีอะไรประมาณนี้อาจจะอารมณ์นั้นนะคะ คือมันค่อนข้างเสี่ยงแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งของพวกเนี้ยคนค่อนข้างที่จะรอไม่ได้ รอแบบ20วันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เป็นของที่รีบใช้พิมก็เลยแบบมันขายได้แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ สินค้าที่คนอยู่บ้านเฉยๆจะซื้อเยอะขึ้นนะคะจะสั่งออนไลน์เยอะขึ้นนั่นก็คือ พวกเครื่องสำอาง เพราะผู้หญิง ก็ยังคงต้องการเครื่องสำอาง ต้องการแต่งหน้าอยู่นะคะ คนน่ะ จริงๆในอเมริกาคนไม่ได้กักตัวอยู่บ้านนะ เขาโอเคอาจจะแบบให้อยู่บ้านแหละ ให้ปิดงาน ปิดสถานที่ ปิดยกเลิกอีเวนต์ ยกเลิกพวกโน่นนี่นั่น แต่เขาก็ยังออกไปเที่ยวแบบนอกบ้านกันอยู่ แล้วเขาก็แทบจะไม่ใส่หน้ากากด้วย ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ถ้าใครใส่หน้ากากเหมือนเป็นตัวติดเชื้อเหมือนเป็นคนแบบเหมือนเป็นคนป่วยอ่ะเขาก็เลยไม่ค่อยใส่กัน ทีนี้เขาก็ยังออกไปเที่ยวแบบตามสวนสาธารณะถ่ายรูปเลยอยู่ทับทิมแนะนำว่าถ้าใครมีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่ากลุ่มลูกค้าของตัวเองเป็นใครอะลองไปเปิดใน IG ดูไปเปิดใน Instagram ดูแล้วก็ดูไปส่องชีวิตเขาดูว่าแต่ละวันเขาทำอะไร แต่ละวันเขา ทำกิจกรรมอะไร แล้วเขามีปัญหาอะไรไหมกับปัญหาไวรัสช่วงนี้นะคะ แล้วก็ หาสินค้ามาขายให้เขานั่นเอง ที่บอกว่าสินค้าเครื่องสำอางเป็นสินค้าที่คนยังคงสั่งซื้อออนไลน์เยอะ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากออกบ้านไปซื้อของในห้างถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาก็สั่งออนไลน์กัน พวกสกินแคร์ด้วย พวก สินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ beauty ต่างๆ พวกอะไรนะที่เคยพูดถึงไป ไอ้ดูดสิว ทำเรื่องไอ้ฝ้าอะไรเงี้ย เป็นอุปกรณ์ beauty พวกนั้นนะคะ หรือเรื่องผมหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ คือ เป็นสิ่งที่คนมองหานะคะช่วงนี้ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือ เป็นสินค้าพวกของที่ช่วยแก้ปัญหาจากการที่ออกบ้านไม่ได้ ก็คือออกบ้านไม่ได้เนี่ยทำอะไรอยู่ในบ้านบ้าง อย่างเช่น ปกติแล้วอาจจะต้องออกไปออกกำลังกายที่ยิมที่ฟิตเนสถูกไหม แต่เนื่องจากว่าฟิตเนสปิดทำไงดี ก็กลับมาออกกำลังกายที่บ้าน ทีนี้ออกกำลังกายที่บ้านอะทำอะไรได้บ้าง นอกจากพวกเสื้อผ้า ชุดออกกำลังกายแล้วนะ ถ้าที่ไม่แน่ใจว่าคนอยู่บ้านอะยังต้องการชุดออกกำลังกายใหม่ๆอยู่ไหม แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกกำลังกายเขาต้องการแน่นอนนะคะ อันแหละ อันนี้ก็เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นพวกของเล่นต่างๆให้ลูกให้หลานที่จะดึงเขาอยู่บ้านให้แบบไม่น่าเบื่ออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็น พวกอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้าน พวก กิจกรรมทำสวนอะไรอย่างเงี้ย ทำสวนทำอะไรได้บ้าง ทำความสะอาดรถยนต์ทำความสะอาดบ้านอุปกรณ์ทำความสะอาดรองเท้าทำความสะอาดเสื้อผ้าก็ได้หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับการทำอาหารหรือพวกหนังสือหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะก็ลองคิดอยู่ว่าอยู่บ้านเราทำอะไรได้บ้างเราอยู่บ้านแล้วคนเบื่อเราช่วยเขาในเรื่องพวกนี้ยังไงได้บ้างนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับพวกสินค้าที่พอคิดว่าน่าจะขายได้เรื่อยๆซึ่งมันเป็นสินค้าที่แบบคนไม่ได้ต้องการใช้แบบเร่งด่วนอะ นึกออกไหมคนแบบก็สั่งแล้วก็รอได้ประมาณ20วันก็รอได้อะไรประมาณเนี้ยถ้าเป็นสินค้าที่คนต้องการใช้เร่งด่วนอาจจะแบบมีโอกาสสูงที่คนจะยกเลิกนะคะ โอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เสียงหายไปเรื่อยๆละ นี่ขายของ แก้วทับทิมออกแบบเองนะคะ Girl Boss เผื่อใครอยากได้เนาะสั่งได้ นี่ก็ขายของไปเรื่อยๆ <laughs> มีความ tie-in ของตัวเอง แก้วนี้ 350 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้ทับทิมออกแบบเอง เป็นสินค้า pre-order นะคะ รอประมาณ 7 วัน 7-10 วัน <laughs> ทักมาได้ในเพจนะคะ โอเค มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับ การพูดคุยเรื่องโควิด -19 สำหรับใครที่ดูอยู่ใน Facebook ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ดูอยู่ในYouTube เนาะเดี๋ยวทับทิมเอาลง YouTube ก็ฝากไลค์ให้ทับทิมด้วยนะคะ ฝาก Subscribe ด้วยเนาะ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันนิดนึง ก็คือว่าปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วที่เจอกันก็คือว่า ส่งของช้าใช่ไหมของราคาสูงขึ้น ค่าส่งแพงขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ อย่างที่บอกคือแนวทางการแก้ปัญหาแนวทางการแก้ปัญหาแก้ปัญหาแรกก็คือว่าการทำใจยอมรับปัญหาก่อนอย่าพานิคมากนะคะ ทุกปัญหามีทางออกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยลองไปคุยกับซัพพลายเออร์ดูนะคะ ว่าเขายังผลิตอยู่ไหมเขายังส่งของให้เราอยู่ไหมส่งทางไหน ส่งทางไหน แล้วก็ขอลดค่าส่งได้ไหมถ้าค่าส่งมันแพงขึ้น หรือขอลดราคาของได้ไหมถ้าของมันแพงขึ้นจากเดิมนะคะ ต่อรองราคาได้เลย ถ้าต่อรองราคาแล้วยังไม่โอเคเราอาจจะก็ต้องพิจารณา refund ให้เขานะคะ และให้ลูกค้าไปเนาะ แก้ตัดไฟแต่ต้นลมดีกว่านะ ประมาณนี้ โอเค ไม่ได้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวทับทิมก็จะมีเท่านี้เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไป โอเค ไปละ สวัสดีค่ะ